แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดต บัตรคนจนรับเงินเยียวยาเพิ่ม 1,200 บาทนะคะ เริ่มทยอยโอนเดือนแรกกรกฎาคม 2564 นะคะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรุงเทพธุรกิจ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพจและ YouTube แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะครม.เคาะบัตรคนจนรับเงินเยียวยาเพิ่ม 1,200 บาท เริ่มทยอยโอนเดือนแรกกรกฎาคมถึงธันวาคม 2564 เดือนละ 200 บาทนะคะ เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ซึ่งส่งผลกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน รวมถึงภาคธุรกิจและเศรษฐกิจของไทย ล่าสุด 1 มิถุนายนที่ผ่านมาที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.ได้เห็นชอบมาตรการดูแลประชาชนจากผลกระทบของโควิด -19 ระยะที่ 2 ตามที่กระทรวงการคลังได้เสนอ ซึ่งชุดมาตรการช่วยเหลือนี้เป็นการใช้งบประมาณจากพรก.เงินกู้ 1 ล้านล้านบาท โดยกรอบวงเงินที่ใช้อยู่ที่ 1.6 แสนล้านบาท ทั้งนี้มาตรการที่กระทรวงการคลังเสนอให้ครม.มีทั้งหมด 9 โครงการโดยจะเริ่มใช้ในเดือนกรกฎาคมถึงธันวาคม 64 นะคะ ก็จะมีมาตรการคนละครึ่งเฟส 3 โครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ โครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐระยะที่ 3 โครงการเพิ่มกำลังซื้อให้ผู้ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ กลุ่มผู้พิการและผู้สูงอายุ โครงการเพิ่มศักยภาพโคเนื้อด้วยเทคโนโลยีชีวภาพ มาตรการบรรเทาค่าใช้จ่ายด้านสาธารณูปโภค โครงการจัดหาวัคซีน โครงการบริการสาธารณสุข และโครงการค้นหาเชิงรุก สำหรับโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนระยะ 3 นั้น เป็นมาตรการที่ช่วยเหลือเพิ่มเติมให้กับผู้ถือบัตรคนจน เป็นเงิน 1,200 บาท ครอบคลุมกลุ่มประชากรประมาณ 13.65 ล้านคน โดยจะจ่ายเงินช่วยเหลือให้อีกเดือนละ 200 บาทเป็นระยะเวลา 6 เดือน ซึ่งจะเริ่มโอนตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงธันวาคม 64 ทั้งนี้มาตรการช่วยเหลือครั้งนี้จะเป็นการจ่ายเพิ่มจากส่วนเดิมที่ผู้ถือบัตรคนจนได้รับอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวงเงินชำระค่าสินค้าอุปโภคบริโภค 200-300 บาทต่อคน ค่าเดินทางโดยรถสาธารณะ 500 บาทต่อคนต่อเดือน ส่วนลดซื้อก๊าซหุงต้ม 45 บาทต่อ 3 เดือน ส่วนลดค่าน้ำประปา ส่วนลดค่าไฟฟ้า เหล่านี้เป็นส่วนที่ยังคงเดิมอยู่นะคะ และเพิ่มเข้ามาให้อีกเดือนละ 200 บาทเป็นระยะเวลา 6 เดือนนะคะ